สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับก่อนอื่นนะครับท่านใดสนใจการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นะครับซึ่งผมจะจัดขึ้นในเดือนเมษายน 64 นี้นะครับจัดขึ้นเพียงแค่วันเดียวครั้งเดียวนะครับในเดือนเมษายนที่จะถึงนี้นะครับจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 10 เมษายน 64 นี้นะครับเวลาทุ่มหนึ่งถึง 4 ทุ่มนะครับหัวข้อคือ The Crash 2021 Deflation หรือ Inflation นะครับทิศทางราคาทองคำในปี 2021 ถึง 23 นี้นะครับซึ่งจะรวบรวมบรรดามุมมองของกูรูนักวิเคราะห์ต่างชาตินะครับถึงความเป็นไปได้นะศักยภาพต่างๆนะที่จะเกิดอะไรขึ้น นะครับเป็นการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์ 3 ชั่วโมงเต็มไปด้วยเนื้อหาที่แน่นนะครับท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาใน LINE ID ผมนะครับเสก9599 ซึ่งการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์มีค่าใช้จ่ายนิดหน่อย นะครับท่านใดต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็ทักเข้ามาแล้วกันนะครับ วันนี้ผมจะมาคุยกันต่อนะครับถึงเรื่องที่น่าสนใจในการดีเบตนะโต้วาทีนะครับของ2กูรูต่างชาตินะครับรุ่นเฮฟวีเวท เนื้อหาแน่นนะครับเคลื่อนช้าแต่เนื้อหาหนักแน่น นะครับฟังแล้วบางทีเพลินนะครับนะในการถกเถียงประเด็นปัญหาในเชิงเหตุเชิงผลนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น นะครับมุมมองของคุณแฮร์รี่เดนก็มองว่าวิกฤตที่จะเกิดเนี่ยเป็นวิกฤตเงินฝืดนะไม่มีทางที่จะเกิดเงินเฟ้อไม่เห็นเพราะว่าประวัติที่ผ่านมาทาง Federal Reserve ธนาคารกลางสหรัฐนะครับ ECB ธนาคารกลางยุโรป BOJ ธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ยพิมพ์เงินขึ้นมาตั้งมากมายไม่เห็นเกิดเงินเฟ้อนะเป็นเพราะว่าเรื่องของประชากร ที่กำลังปรับลดน้อยลงจากในอดีตนะครับเพราะฉะนั้นไม่เกิดเงินเฟ้อครับ นะเงินเฟ้อเกิดขึ้นไม่ได้เพราะฉะนั้นทิศทางที่คุณแฮร์รี่เดนเห็นก็คือมันจะเกิด Big Crash และต้องเกิด Default และเกิด Deflate หนี้สินนะเกิดการปรับลดหนี้สิน Deleverage ลงเท่านั้น มันไม่สามารถจะใช้ Inflation เงินเฟ้ออะไรอย่างที่คุณจิมริคาร์ดพูดถึงมันจะไปลดหนี้สินอะไรเขามองไม่เห็น ในขณะที่คุณจิมริคาร์ดมองว่าธรรมดานะครับของการที่จะปรับลดหนี้สินหรือออกจากวิกฤตเนี่ยนะต้องใช้เงินเฟ้อเรียกว่า inflation ซึ่งเคยเกิดขึ้นในอดีตนะมาหลายครั้งหลายหน นะครับแต่ว่ามันก็นะครับ ไม่มีทางนะหรือยากที่จะเกิด default เพราะ default มันทำให้เกิดความเสียหายนะครับในระบบนะอย่างใหญ่หลวงหนักกว่าเรื่องของ inflation หรือเงินเฟ้อซะอีก คือทั้งสองท่านเนี่ยเห็นในเรื่องของทิศทางนะครับของการเติบโตของประชากรที่ลดน้อยลงนะครับอย่างในกราฟเนี่ยนะครับจะเห็นว่าช่วงประชากรที่เติบโตมากเนี่ยนะครับมันมี2ช่วงแล้วก็มีช่วงที่ต่ำลดลงมานะของประชากรนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าช่วงที่ประชากรเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยในทฤษฎีนะของคุณฮาริเดนเนี่ยคือช่วงประชากรขึ้นสูงเนี่ยนะมันสูงสุดเลยไปแล้วในปีประมาณ 2008 2009 2010 ตอนนี้เป็นช่วงที่ประชากรลดต่ำลงเพราะฉะนั้น เมื่อประชากรลดต่ำลงแรงงานก็ลดน้อยลงการกินใช้บริโภคก็ลดน้อยลงนะเงินหมุนเวียนในระบบก็ลดน้อยลงมันจะไปเกิดเงินเฟ้อได้อย่างไรเพราะเงินเฟ้อชื่อมันคือมีเงินหมุนเวียนเปลี่ยนมือการจับจ่ายใช้สอยมีความต้องการอุปสงค์นะซื้อของต่างๆมากมายจึงเกิดเงินเฟ้อแต่ขณะนี้ประชากรลดลง มันจะเกิดเงินเฟ้อได้อย่างไร แต่ทางคุณจิมริคาร์ดบอกไม่ใช่ เงินเฟ้อมันนิยามจากค่าจ้างแรงงานที่เพิ่มสูงขึ้นเพราะว่าคุณจิมริคาร์ดมองว่าในขณะนี้ประชากรลดลงก็จริง นะครับแต่ว่าประชากรที่ลดน้อยลงเนี่ยเป็นเพราะว่ามันมีคนสูงวัยเกิดมากขึ้นในทศวรรษนี้กำลังจะเกิดผู้สูงวัยมากขึ้นมีคนที่อายุ 80-90 มากขึ้นแล้ว dependency rate เนี่ยหรืออัตราของการพึ่งพาเนี่ยมันก็ขยับสูงขึ้นนั่นคือมีผู้สูงวัยต่ออัตราส่วนแรงงานเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนั่นเองหรือพูดง่ายๆคืออีกหน่อยเราจะเห็นผู้สูงวัยนะที่มีโรคประจำตัวเช่นนะเป็นโรคสมองเสื่อมอัลไซเมอร์หรือพาร์กินสันซึ่งต้องการให้คนดูแลซึ่งกลุ่มนี้มีเงินอยู่ นะก็ต้องให้คนมาดูแลเพราะว่าหุ่นยนต์ทำงานแทนไม่ได้เช่นเรื่องของการอาบน้ำเรื่องของการป้อนอาหารนะครับเพราะฉะนั้นต้องจ้างคนรุ่นหนุ่มสาวนะมาดูแลมันทำให้เกิดการผลิตที่ลดน้อยลงนะ low productivity นะคือผลผลิตน้อยลง แล้วก็เมื่อขาดแคลนแรงงานก็มีการเพิ่มค่าจ้างแรงงานนะเวทนะค่าจ้างแรงงานก็เพิ่มสูงขึ้นลักษณะแบบนี้คือเกิดเงินเฟ้อนะคือ low productivity ขาดแรงงาน ค่าจ้างแรงงานเพิ่มขึ้นเกิดเงินเฟ้อนะครับแต่คุณแฮร์รี่เดนแย้งว่ามันเกิดไม่ได้นะครับเป็นเพราะอะไรครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของประชากรที่ลดน้อยลงเห็นไหมครับขนาดเนี่ย Federal Reserve เนี่ยขยาย balance sheet พิมพ์เงินออกมาทั้งมากมาย นะขยายนะ balance sheet เนี่ยนะดูในรูปอะนะเมื่อ Great Recession 2008 ขยายนะบัญชีงบดุล balance sheet ออกมาเนี่ย80 เดือนเนี่ยสร้างหนี้สินนะขยายพิมพ์เงินออกมาก็ไม่เกิดเงินเฟ้อ นะในรอบนี้เกิดวิกฤตโควิด -19 แค่ 8 เดือนนะพิมพ์ นะขยายบัญชีงบดุลพิมพ์เงินออกมาเนี่ยนะขนาดพอๆกับเมื่อ10 ปีที่แล้วมันก็ไม่เกิดเงินเฟ้อเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะประชากรลดต่ำลงนั่นเองเพราะฉะนั้นเมื่อประชากรลดต่ำลงมันไม่เกิดเงินเฟ้อเพราะวิธีทางเดียวเนี่ยที่เขามองเห็นก็คือว่า ก็คือธนาคารกลางเนี่ยนะ inflate ก็คือ สร้างหนี้สินพิมพ์เงินนะด้วยนโยบายผ่อนคลายทางการเงินนะ QE ทั้งหลายเนี่ยทำให้เงินเนี่ยมันเข้าไปในสินทรัพย์ทางการเงินแล้วก็โตขึ้นทุกวันนี้สินทรัพย์การเงินของสหรัฐเนี่ยมัน6เท่าของ GDP สหรัฐเมื่อสุดท้ายมันไม่เสถียรมันต้องแตกลงมา เขาถึงมองว่ามันเกิด Big Crash ลงมานะในตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยตอนนี้มันขึ้นสูงเป็นฟองสบู่นะครับเขามองเห็นว่าสุดท้ายมันต้อง crash ลงมา 47% บ้าง 50% บ้างหรือแม้แต่สินทรัพย์ทางการเงินของโลกเนี่ย นะที่มันขึ้นไปสูงๆทุกวันนี้525ล้านล้านดอลลาร์นะครับในที่สุดเนี่ยมันไม่เสถียร มันหลุดการควบคุม นะเพราะว่า เงินเฟ้อมันไม่มีทางเกิดเพราะเขามองว่าประชากรทั่วโลกกำลังลดน้อยลงมันไปพีคตั้งแต่ประมาณช่วงปี 2009-2010 ตอนนี้ประชากรลดลงเพราะฉะนั้นทำยังไงเงินเฟ้อก็ไม่เกิดมันวิกฤตรอบนี้เขาถึงมองว่าเป็นวิกฤตเงินฝืด deflation นะครับเพราะฉะนั้นวิกฤตเงินฝืดอย่างเงี้ยนะการที่เฟดนะสร้างหนี้สินพิมพ์เงินเข้าไปเงินมันไม่ได้เข้าไปที่มือประชาชนประชาชนไม่ได้เอาไปใช้จ่ายก็ไม่มีการหมุนเวียนไม่มีการใช้จ่ายไม่มีการหมุนเวียนประชากรก็ลดลงก็กลายเป็นว่าเกิดเงินฝืดไม่มีทางที่จะเกิดเงินเฟ้อ มันวิธีทางเดียวที่จะทำให้หนี้สินต่างๆเนี่ยมัน deflate ออกไปนะหรือว่ามัน deleverage ออกไปคือหนี้สินต่างๆที่เคยสูงเนี่ยในเอกชนต่างๆมัน deflate ออกไปก็ทำได้อย่างเดียวคือมันต้องเกิด default หรือพูดง่ายก็คือหลุดการควบคุมอ่ะก็คือตลาดทุนตลาดหุ้นเกิด big crash หลุดการควบคุมนะคุมไม่อยู่นะทำให้มันเกิดการ default แล้วเกิดการ deflate ลมมันฟีบออกในทรัพย์สินทางการเงินต่างๆถูกไหมครับเพราะว่าสร้างหนี้สินพิมพ์เงินสร้างหนี้สินพิมพ์เงินมันไม่สามารถทำให้เศรษฐกิจที่แท้จริงเนี่ย นะเติบโตได้นะครับที่จำนวนประชากรก็ลดน้อยลงเรื่อยๆนะการจับจ่ายใช้สอยนะก็ลดน้อยลงเรื่อยๆเกิดสภาวะเงินฝืด แต่ไปเฟ้อในสินทรัพย์ทางการเงินนั้นมีทางเดียวก็คือมันต้อง big crash แล้วก็ default แล้วก็ deflate หนี้สิน ด้วยเหตุผลนี้นะครับคุณแฮร์รี่เดนถึงมองว่าทองคำเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ทางการเงินเพราะนั้นสุดท้ายเมื่อเกิด big crash ทองคำก็ร่วงตามลงมาด้วย เขาถึงคาดการณ์นะครับว่าราคาทองคำอาจจะขึ้นสูงในรอบนี้นะครับ 1,960 ดอลลาร์ต่อออนซ์หรือขึ้นไปถึง 2,200 ดอลลาร์ต่อออนซ์แต่สุดท้ายถ้ามันเกิด big crash นะเกิด default นะขึ้นมานะเกิด deflate นะในหนี้สินนะ deflate ในสินทรัพย์ทางการเงินเนี่ยทองคำก็จะลงต่ำมาอยู่ในกรอบประมาณ 950 ถึง 1,070 ดอลลาร์ต่อออนซ์ สิ่งนี้คือมุมมองของคุณฮาริเดนนะครับ แต่ นี่คือสิ่งที่คุณฮาริเดนมองแล้วคุณจิมริคาร์ดไม่เชื่อ เพราะคุณจิมริคาร์ดมองว่าไม่ใช่การที่ประชากรลดลงมันไม่ได้เป็นตัวกำหนดว่าจะเกิดเงินฝืดเงินเฟ้อเช่น นะใน2ทศวรรษที่แล้วเนี่ยประชากรเพิ่มขึ้นก็จริงแต่นะไอ้ค่าจ้างเนี่ยมันลดน้อยลงค่าจ้างมันไม่ได้เพิ่ม เพราะฉะนั้นเนี่ยประชากรเพิ่มขึ้นก็จริงแต่ค่าจ้างมันไม่เพิ่มเนี่ยมันเกิดเงินฝืดในช่วง2ทศวรรษที่ผ่านมามันไม่เกิดเงินเฟ้อ แต่ในรอบนี้มันคือจุดเปลี่ยน นะคุณจิมริคาร์ดบอกว่าอนาคต10ปีนี้มันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากอดีตเมื่อ10ปีที่แล้ว ในขณะนี้มันมาถึงจุดเปลี่ยนของเงินเฟ้อแล้ว ในปี 65 หรือ 2022 ปีหน้า คุณจิมริคาร์ดมองว่าถึงจุดเปลี่ยนละ เพราะฉะนั้นคุณแฮร์รี่เดนมอง 10 ปีที่แล้วว่าประชากรนะ มันขึ้นแล้วตอนนี้มันลงเนี่ยแล้วมันกำหนดว่าเป็นเงินฝืดไม่ใช่ นะเขามองว่าเนี่ย ต่อไปนะจะมีผู้สูงวัยมากขึ้นในทศวรรษนี้ เพราะฉะนั้นแรงงานเนี่ยนะก็จะลดน้อยลง เพราะมีแต่คนสูงวัยอายุ 80-90 ซึ่งอาจจะมีโรคนะเป็นโรคสมองเสื่อมนะโรคอัลไซเมอร์โรคพาร์กินสันซึ่งต้องให้คนดูแล ซึ่งงานที่ดูแลคนเนี่ยมันไม่ใช่งานที่ให้ productivity หรือผลผลิต เพราะฉะนั้นภายใต้เงื่อนไขแบบนี้ว่า productivity ต่ำนะผลผลิตออกมาต่ำ นะแล้วก็ขาดแคลนแรงงานก็ต้องมีการขึ้นค่าแรง เพราะฉะนั้นต่อไปค่าแรงขึ้นอันนี้คือตัวบ่งบอกให้เห็นว่าเงินเฟ้อจะมาทั้งที่ประชากรเนี่ยลดต่ำลงได้ เหมือนกันที่ประชากรนะครับ เพิ่มหรือเพิ่มขึ้นหรือลดลงไม่ได้เป็นตัวบอกว่าเงินเฟ้อหรือเงินฝืดนี่เป็นมุมมองของคุณจิมริคาร์ดนะครับซึ่งเขาโต้วาทีกับคุณฮาร์รี่เดนนะซึ่งผมฟังแล้วก็น่าคิดนะเพราะว่า คำว่าเงินเฟ้อก็แบบว่าเงินนะครับมันมีเยอะ เพราะฉะนั้นการที่ค่าจ้างขึ้น อันนี้ก็มีส่วนนะครับว่ามันเป็นเรื่องของเงินเฟ้อ เพราะฉะนั้นด้วยเหตุผลนี้แหละนะที่คุณจิมริคาร์ดว่ามาเขาถึงบอกว่าเงินเฟ้อมันจะเกิดขนาดนี้นะกรอบการมองของคุณแฮร์รี่เดนที่มองว่า จะเป็นเงินฝืดเมื่อ 10 ปีที่แล้ว และจะเป็นเงินฝืดต่อไปใน 10 ปีนี้ไม่ใช่ผิด อนาคต 10 ปีนี้แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากอดีตเมื่อ 10 ปีที่แล้วเลย ในขณะนี้มันมาถึงจุดเปลี่ยนละ ของเงินเฟ้อ นะครับในปี 65 เนี่ยคงจะได้เห็น นั่นคือเหตุผลว่าทำไมคุณจิมริคาถึงมองว่าทองคำกำลังจะมา แล้วทำไมทองคำเนี่ยจากระดับขนาดนี้ประมาณ 1,700 ดอลลาร์ต่อออนซ์เนี่ย มันจะไต่สูงขึ้นไปถึง 10,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์ นะครับในเชิงของเหตุผลเขานะ แต่ถ้าเกิดในเชิงเทคนิคในเชิงวิเคราะห์ของเขาเนี่ยผมเคยเล่าให้ฟังละเขามองจากตลาดกระทิงนะ2รอบที่แล้วมาคำนวณค่าเฉลี่ย เขามองว่าในรอบนี้ตลาดกระทิงก็ได้เป็นระยะเวลา 10 ปีนะครับเริ่มจากปี 2015 ถึง 2025 แล้วราคาทองคำเนี่ยนะจะปรับสูงขึ้นไปนะจากการเฉลี่ยตลาดกระทิง 2 รอบที่แล้วเนี่ยขึ้นไปถึงกรอบประมาณ 10,000 ถึง 15,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์ นี่คือมุมมองของคุณจิมริคาร์ดแต่เขามาสนับสนุนด้วย fundamental วิธีการมองของเขาว่าเงินเฟ้อจะมาด้วยเหตุผลอะไร ก็คือ low productivity ในทศวรรษนี้ เนื่องจากคนสูงวัยมากขึ้น ขาดแคลนแรงงานทำให้ต้องมีการขึ้นค่าแรง การขึ้นค่าแรงแบบนี้คือลักษณะของเงินเฟ้อนั่นเอง นะครับเขาอ้างในเชิงของ Fundamental ประกอบกับ Technical นะครับและรวมถึงว่านะครับถ้า back ทองคำกลับไปนะครับในเงินนะครับสกุลสำรองของโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ดอลลาร์ยูโรหรือเยนนะครับหรือหยวนอะไรก็แล้วแต่นะครับ ราคาทองคำเนี่ยนะเมื่อคำนวณ back ด้วยทองคำที่อัตราส่วน 40% นะครับ มันก็จะขึ้นทะลุหมื่น นะดอลลาร์ต่อออน นี่คือสิ่งที่เขาพูดมาน่าสนใจนะครับจึงมาเล่าสู่กันฟังให้ทุกท่านได้พิจารณานะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถส่งติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 5.1 นะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามและสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอมานะครับ10 ปีนี้ต่างจาก10 ปีที่แล้วอย่างสิ้นเชิงนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ